สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องอัมพรสว่างแดนดิน ร้านกาแฟพี่วรรณครับ โอ้เมนูน่ากินมากฮะ ลูกค้ายืนรอสักครู่นะครับ มีหลากหลายเมนูนะท่านผู้ชมมีทั้งชงทั้งปั่น ขายอยู่ นี่นะครับที่อยู่ หมู่บ้านสัมมากรซอย A2 อันนู้นก็จะเป็น ปั๊มน้ำมันคาวเทคครับ เข้ามาประมาณสัก100 เมตรท่านผู้ชม มาดูในร้านพี่วรรณโอ้โหเมนู เยอะมาก เฮงเฮงปังปังโอ้แม่ค้าคนสวย ร้านกาแฟพี่วรรณก็จะอยู่ติดกันนะครับ กล้วยทอด มีกล้วยทอดครับกล้วยตากมันทอดเผือกทอด ติดมาด้วย ร้านขาหมูก๋วยจั๊บสี่พระยาโน่นฮะ เดี๋ยวซูมไปดูเจ้าของร้านฮะหนุ่มหล่อ ขายทุกวันครับ มาอุดหนุนก็ได้ครับ ไปดูร้านพี่วรรณขายกาแฟกัน ไปครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับไปครับ ไปชมกัน
เมื่อเช้านี้ป้าคนนี้ไปกินลูกโอ อร่อยอร่อย
คือกันเล่นบ่เนี่ย
มานั่งคุยค่ะ นี่ก็บอกเอาลูกโอหมดแล้ว รถไฟบอกว่ารถ
เอามาถุงสิ
ครบยัง โอเค
ปีนขึ้นไปลุงนอนอยู่ลุง ปีนขึ้นไปท้ายกระเป๋า
ก็ไปยกไปนั้นมา โอ้ยบ้าหลวงพี่มา ใส่บาตรก่อนนะได้ไหม
ได้
โอ้ยจะเป็นนักเลง จ้าหยิบนะที่แบบบวชเดี๋ยวใส่บาตรแป๊บนึง
มันไม่มีของ ขาดตลาด
เออมันเหีย เอาไป สาธุสาธุก่อน ก่อนอันแรกในเม็ดกาแฟเด้ออันถูกหนังยางในเม็ด ฮะ หวาน จ้าเดี๋ยวกันเด้อ
1 2 3 4 5 โอเค
พูด ชาเขียวนม สดเฉยๆไม่ใส่
เดี๋ยวเราจะพูดนะ
โน่ทุกวันนี้พักนี้ปั่น
น้ำพริกเหลืองซอยสี่
ก็สี่บ่
สองแก้วสามแก้วก็ส่งใกล้ๆ
ก็สั่งกันเยอะนะ
ครับ ก็ถามกันไงว่าใครจะกินอะไรไหม จะไปร้านป้าวัน ป้าเอาอะไรขาหมูเอาอะไรจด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 แล้วก็เดินมา
ส่งไลน์มานะ
ตรงนั้นเขาก็มีร้านน้ำ
ไลน์มามันไม่ได้อ่าน
ครับ
เขาก็มีร้านน้ำ
นี่ครับ
แต่เขาไม่ค่อยตื่นเต้นกันเท่าไหร่
<laughs> 1 2 3 4 5 มันเลออะไรครับโอ้โหร้านกาแฟพี่วรรณ น่ากินมากครับท่านผู้ชม
เปิดร้านใหม่ก็ขายดีเหมือนเดิม
ขายดีเหมือนเดิมโอ้แจ๋ว
เอาหลอดระบบ
พร้อมส่งเดี๋ยวไปส่งลูกค้าก่อนครับ
มีลาเต้นะจ๊ะ